ได้เนี่ยมันจะต้องอาศัยพลังของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างน้อยเสียงต้องเกินกึ่งหนึ่งที่จะผ่านได้ อย่างกรณีกฎหมายพรบเรื่องการรักษาพยาบาลการศึกษาและสวัสดิการประชาชนที่ผมเสนอเนี่ย อันนี้แก้มา 4-5 ครั้งนะอันนี้ยังไม่ผ่าน แต่ผมต้องการให้คนไทยเกิดมาแล้ว พร้อมที่จะมีเงินเดือนนะครับเช่นเป็นอย่างน้อยก็เป็นเงินที่เป็นค่ากินนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็น1 ใน 4ของค่าแรงงานขั้นต่ำในพื้นที่นั้นๆนะครับอันนี้เป็นกฎหมายรองรับไม่ใช่เป็นเรื่องนโยบายประชานิยม
อืม อืม
นโยบายประชานิยมเนี่ยก็จะเป็นครั้งคราวอย่างนี้มันไม่ยั่งยืนแต่ถ้ามีกฎหมายนี้เนี่ยประชาชนคนไทยเกิดมาเนี่ย
อืม
ไม่มีพ่อแม่ที่ถูกทอดทิ้งเนี่ยก็มีเงินเดือน
อืม
จน20 ปีพอ20 ปีเนี่ยเข้าสู่วัยทำงานก็ต้องหางานทำ พอทำงานเสร็จแล้วก็ไม่มีเงินค่าส่วนนี้ แต่คนพิการคนอะไรคนพิการคนไร้ที่อยู่เนี่ยต้องมีที่อยู่
อืม
พอกฎหมายฉบับนี้ผ่านคนไทยไม่มีบ้านไม่มีที่พักไม่มีที่อยู่ไม่ได้ละ
ไม่มี
อย่างนี้ไม่มี
ก็ต้องไม่มี
จนถึงอายุ50 ปีหรือ60 ปีเนี่ยก็ได้รับเงินเดือนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เงินผู้สูงอายุอันนี้ก็ไม่มีก็ใช้อันนี้แทนแต่ถ้าสวัสดิการของบุคคลไทยเนี่ยที่
อืม อ่า
มีสวัสดิการอื่นดีกว่านี้ก็ไปเลือก อาจจะเป็นลูกข้าราชการก็ไปเลือก
ได้
นะครับแล้วก็จนวันตายเนี่ย ไม่ต้องหาวัดอยู่ไม่ต้องหามัสยิดสุเราอยู่
อืม อืม
กฎหมายสวัสดิการอันนี้เนี่ยบังคับให้องค์กรท้องถิ่น นะครับ
รับผิดชอบไป
รับผิดชอบไป
ดูแล
นะครับฌาปนกิจทุกอย่างทำพิธีอันเนี้ยเพราะฉะนั้นคนไทยเกิดมาเนี่ยมันเลยต้องมีค่าอย่างนี้
แต่ผมคงต้องติดยิ้มแล้วรอการกระจายเงินไปอย่างเดียว
ก็ต้องรับผิดชอบต้องหาเงินเอง
ได้ หากันเอง
นะครับต้องหาเงินเองด้วยท้องถิ่น
ต้องมีรายได้
ก็อาจจะต้องให้ท้องที่ช่วยด้วยต้องมีกฎหมายว่าตรงนี้ยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นท้องถิ่นท้องที่จะ ช่วยกันยังไงก็ต้องว่า ก็เป็นสวัสดิการนี่ก็อันนี้ให้ผมไว้หรือว่า
ให้ท่านไว้สสคนแรกในประเทศไทย
ขอบคุณมากครับ
ที่ได้
ที่ให้เกียรติ
คนแรกคนแรก มาตามวาสนาอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ
ไม่เหตุบังเอิญครับ นี่ตามวาสนาต้องการจะช่วยอยู่แล้ว นี้นะเราเจอ รัฐสภาแห่งนี้ นายชัยชิดชอบ ผู้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นกำนันคนแรกของประเทศไทย อยู่ในการสร้างรัฐสภาแห่งนี้ เราได้มีความรู้กับท่านชัยชิดชอบในการสร้างสภาแห่งนี้วันนี้เจอสส พรรคภูมิใจไทย ขอบคุณพี่เนวิน ที่ได้ให้โอกาสผมกำนันยศแก้วเขียวได้ทำหน้าที่ตำแหน่งประธานชมรมกำนันแห่งประเทศไทย วันนี้เจอสสพรรคภูมิใจไทย เราร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกกำนันกลับมาแล้วในเขตเทศบาลท้องถิ่นทั่วประเทศทั้งกรุงเทพมหานครพัทยาและเทศบาลเมือง โดยไม่คิดค่าตอบแทน จิตอาสาทำความดีอย่างเดียวรัฐบาลไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายประเทศนี้ไม่ต้องจ่ายให้มีตำแหน่งกำนันในการทำความดีในตำแหน่งจิตอาสาในรูปแบบกฎหมายปวิอาญาด้วยการเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองสิ่งนี้เราอยากได้กับประเทศนี้และขอฝากท่านสสในการทำหน้าที่อย่างนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกที่อยู่ในชนบทต่างไกลรวมถึง พวกที่ประชาชนอยู่ในชุมชนเมืองอย่างกรุงเทพมหานครและพัทยาเพราะเราจะให้กำนันคนที่เป็นอยู่กรุงเทพมหานครที่เป็นกำนันกรุงเทพมหานคร กำนันพัทยาก็คือคนในกรุงเทพพัทยา เทศบาลนครก็คนในกรุงเทพมหานครเป็นกำนันแต่ไม่ได้มีค่าตอบแทน ขอบคุณท่านสสมากครับขอบคุณมากครับ
อันนี
ช่วยร่างรายชื่อด้วย
้หมายถึงว่าจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกลับมาในกรุงเทพมหานครแล้วก็
ทั่วประเทศ
พวกเทศบาลนครเทศบาลเมือง จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านกลับมา
ขณะนี้ทั่วประเทศเนี่ยในกรุงเทพมหานครพัทยาเทศบาลนครเทศบาลเมือง และเทศบาลตำบลบางที่เราไม่มีตำแหน่งกำนันบ้าน เราจะเสนอให้สภาให้กฎหมาย ออกกฎหมายพระราชบัญญัติมาตรา3วรรค3ให้มีการเลือกตั้งกำนันบ้านตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนดที่สำคัญคือให้มีเฉพาะเครื่องแบบและการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายปวิอาญาด้วยการเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและการหน้าที่ตำแหน่งกำนันขณะนี้เราจะเห็นว่าโรคระบาดระดับโลกนะประเทศไทยใช้ตำแหน่งกำนันหยุดโรคนี้ได้ เพื่อเป็นการจิตอาสาด่านหน้าที่ไม่มีค่าตอบแทนใดทั้งสิ้นแต่เราทำจิตอาสาเราอยากได้คนเหล่านี้มาทำงานในเมืองซึ่งไม่มีคนเหล่านี้ที เพราะยังมีประธานชุมชนยังมีคนที่มีจิตอาสามูลนิธิต่างๆเนี่ยเขาทำหน้าที่อยู่อยากได้เขามีตำแหน่งที่เป็นหน้าที่ราชการแต่ไม่มีค่าตอบแทนและสวัสดิการใดๆเกิดขึ้นเราขอแค่กฎหมายมาให้พวกเราได้ทำหน้าที่ทำความดีจิตอาสาในประเทศนี้ไปด้วยกันและเป็นคนองค์กรเดียวกันและเป็นคนประเทศไทยนี้ไปด้วยกันในตำแหน่งกำนันบ้านครับท่านสสขอบพระคุณมากครับท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
แต่ก็มีกฎหมายเทศบาลที่บอกว่ายกเลิกตำแหน่งนี้
พรบปกครองท้องถิ่นพรบปกครองท้องที่
ฮะ
พระราชบัญญัติปกครองท้องที่2457เรามีมาการร่างก่อนแล้ว การร่างกฎหมายนั้นเมื่อร่างกฎหมายเจตนารมณ์ของผู้ร่าง อยู่เจตนารมณ์ของผู้ร่างที่เป็นตัวแทนปวงชนคนไทยทั้งประเทศว่าเจตนารมณ์ต้องการมีกำนันทั่วประเทศเรามีพรบมารองรับ เรามีการร่างกฎหมายพระราชบัญญัติปกครองที่ ว่าด้วยมาตรา3วรรค2การยุบเลิกตำแหน่งกำนันอยากทำไม่ได้ก็หมายถึงยังคงอยู่อยู่แล้วเพราะเราร่างมาหลังพรบเทศบาล
ฮะ
2496แต่เจตนารมณ์ของการฉบับใหม่นี้ก็ต้องการให้มีตำแหน่งกำนันในพื้นที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพรบ ท้องถิ่นแต่อย่างใดเพราะคนละฉบับกันเพียงแต่ว่าเป็นตำรวจอยากยุบทหารเป็นทหารอยากยุบ ตำรวจไม่ได้มันขัดกัน คือ การร่างกฎหมายเจตนารมณ์ของสภาเนี่ย ว่าบริบทของหลักการและเหตุผลเนี่ย เราต้องการมีกำนันบ้านในแถวนี้
อืม
ก็ไม่เกี่ยวกับพรบเทศบาลท่านก็ว่าของท่านไป แต่ว่าการเป็นกำนันบ้านก็ว่าตามพระราชบัญญัติที่จะร่างใหม่เกิดขึ้นด้วยและรวมถึงพรบที่มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ใช้ได้นะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นพรบการเงินเพราะเราไม่รับเงินเดือน เราไม่รับสวัสดิการใดๆเรารับแต่ตำแหน่งเพื่อไปทำหน้าที่เชิงจิตอาสามีรูปแบบของคนองค์กรเดียวกันทั้งประเทศครับ
อืม
นี่คือความต้องการของพวกเราในนามกำนันบ้านและเป็นตัวแทนของประชาชน ให้ไปถามชุมชนที่ต่างๆเขาอยากมีตำแหน่งเหล่านี้เพื่อจะได้ช่วยกันยึดโยงประเทศไทยนี้ทั้งชุมชนเมืองทั้งชุมชนชนบทห่างไกลและพื้นที่และรวมถึงจะกระจายอำนาจที่ท่านอยากคิดอยากได้ก็ทำกันไปขอท่านหน้าที่จะเป็นไหนครับ ขอท่านสสด้วยโดยความเคารพครับ
อันนี้ก็ต้องให้ทางองค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต้องไปขับเคลื่อนด้วย เพราะว่าในรูปแบบของกำนันกับผู้ใหญ่บ้านในแนวใหม่เนี่ยมันถือว่าเป็นแนวเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่ง
ได้
เป็นกำนันจิตอาสาเนี่ยไม่รับค่าตอบแทนเนี่ยมันจะต้องดูกฎหมายว่าในเรื่องของการที่ มีกฎหมายขึ้นมาให้เป็นเจ้าพนักงานท้องที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
ปกครอง
มันไม่มีสวัสดิการค่าตอบแทนเนี่ยได้หรือไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมันมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะ สับสนกันหรือเปล่ากับในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใน
ไม่